นี่ครับได้แล้วมาดู ลอยตามน้ำมาเลยเห็นไหม ไม่โปรดีถ่ายอะไรนะ อ๋อ เห็นไหมขังขาด ดู ดู
อันนี้นะครับ
ที่สุดของปลาแล้ววันเนี้ย
ลอยตามน้ำมาเลย
ตอนนี้นะครับ
ปลาหายาก
ปลาหายากหายากสุดๆ
ปลาแปลกด้วย
ให้อยู่ใกล้ๆกันเลย
ต้องช้อนต้องช้อนตัวนี้ตัวใหญ่
อ่าคนช้อน คนตกนะครับ
โอ้
โอ้ย
นี่ ดู
โอ
ดู
้
ปลาแปลกที่สุด ที่เคยตกมา
เฮ้ยตามันหายไปไหนครับตามันหายตามันหายไปด้วยอ่ะ
ติดตูด
จิ๊บตาหายไหมครับ
จริงๆเนี่ยปลาตายจริงๆอ่ะ
อยู่ เน่า โบดีถือคันให้หน่อย
ครับครับ
เราหยิบครีมหน่อย ปลาใหญ่เกินไป หายาก หายากต้องปลด
ครับ
นี่ครับปลาหายาก อือหืออือหือต้องปลดต้องปลดปลานีด ต้องปลดช้าๆอุ้ย
อุ้ยอะ
ต้องต้องปลด ต้องปลดอย่างช้าๆอืมอืม
แล้วก็ออกแล้วขอดูตามันหน่อยสิครับ
อืม
ให้ดูตา ตามันไปไหนอะ
ฮะ
ตามันหาย
อุ้ยปลาไม่หายากอ่ะพี่แดง ปลาตาบอด
เป็ดนี่ไงเป็นเกมไง โอ้สุดยอดเลยไหน
นี่ครับปลาปลาหายาก และนี่คือการปล่อยปลาแบบสุดยอด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถ่ายรูปก่อน เฮ้ยถ่ายยังไงอะ